สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาเตะกันตามปกตินะครับ ไฮไลท์อยู่ที่วันอาทิตย์ จะเป็นวันแย่งจ่าฝูงนะครับ ลิเวอร์พูลพบไบรตันส่วนแมนซิตี้เจอกันเองกับอาร์เซนอล คะแนนตอนนี้อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลมี หกสิบสี่ แต้มเท่ากัน ปืนใหญ่นำอยู่เพราะว่าลูกได้เสียดีกว่านะครับ ส่วนแมนซิตี้ตามมาติดๆอยู่อันดับสามมี หกสิบสาม แต้ม อาทิตย์นี้หงแข่งก่อนนะครับ ถ้าชนะ ก็โบยบินขึ้นนำจ่าฝูง แล้วก็รอลุ้นผลคู่หลัง นะครับ คู่ซิตี้เจอกับอาร์เซนอล บอลอังกฤษวันอาทิตย์นี้เขาเปลี่ยนเวลานะครับท่านผู้ชมครับ บอลจะเตะเร็วขึ้น หนึ่ง ชั่วโมงนะอย่างคู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเตะสองทุ่มบ้านเรา คู่ซิตี้กับอาร์เซนอลแข่งสี่ทุ่มครึ่ง อย่าหลงเวลานะครับ โอเค ลิเวอร์พูลมีโอกาสดีที่จะกลับมานำนะครับ แต่ล่าสุด มันมีข่าวเข้ามา มันมีข่าวเข้ามาเมื่อคืนนี้นะ เป็นข่าวไม่ดีกับข่าวไม่ร้าย ข่าวไม่ดีกับข่าวไม่ร้าย อ่ะ ข่าวไม่ดีก็คือหงน่าจะแคล้วคลาดกับชาบี้อลองโซ ข่าวบอกว่าอลองโซเนี่ยน่าจะอยู่คุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อ ซัมเมอร์นี้ยังไม่เปลี่ยนทีมนะครับ เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นมิวนิกที่อยากได้คุณชายทั้งคู่เนี่ยคงจะต้องปล่อยมือ คงจะต้องปล่อยมือหันไปหาเป้าหมายอื่นแทนนะครับ เรื่องนี้มันบึ้มขึ้นมาหลังจากอูลิเฮอร์เนสประธานกิตติมศักดิ์ของบาเยิร์น ไปคุยกับนักข่าวนะครับ บอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะดึงชาบี้อลองโซ ออกมาจากเลเวอร์คูเซ่น นะอลองโซอยากคุมทีมเลเวอร์ต่อนะครับ อาจจะอีกสัก สองสาม ปี ถึงตอนนั้นค่อยมาว่ากัน นะ แต่ถ้าคุมต่ออีก สองสาม ปีเนี่ยโอกาสที่จะมาลิเวอร์พูลมันอาจจะ ผ่านไปแล้วนะครับ อาจจะผ่านไปแล้ว นะ ตรงนี้น่าเสียดายอยู่นะครับ บาเยิร์นมิวนิกเขาตัดสินใจเปลี่ยนเป้า ลิเวอร์พูลก็คงจะต้องทำใจอลองโซไม่มานะครับ เป้าหมายต่อไปที่จะมาแทนเยอร์เก้นคล็อป ก็คือรูเบนอาโมริม กุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนของโปรตุเกส โดยมีโรเบโตเดแซบี้ของไบรตันเป็นอีกหนึ่งออปชั่น ถ้าเป็นอาโมริม ก็โอเคอยู่ นะอาโมริมอายุ สามสิบเก้า นะครับ เคยพาทีมสปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี เขาได้ชื่อว่าเป็นโค้ชที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าบอลโปรตุเกส อันนี้คือการยกย่องกันอย่างสูงเลยนะครับ เป็นโค้ชที่เข้ามาเปลี่ยน โฉมหน้าบอลโปรตุเกสนะสปอร์ติ้งลิสบอนของอโมริมนั้นเล่นคล้ายลิเวอร์พูลของคล็อปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใครเคยดูเนี่ย ใครเคยดูสปอร์ติ้งเล่นเนี่ย คือ เฮ้ย นี่บอลอังกฤษชัดๆเลย <laughs> เล่น high press นะครับ ไล่บี้อุตลุดเลยนะ เล่นหนักดุดันนะครับแล้วหลังดันสูง เล่น high line นะครับ ตัดบอลได้ปุ๊บเปิดเกมรุกสวนทันที เล่นเหมือนทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละนะครับ ถ้ามาคุมหงจริง เกมก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ลิเวอร์พูลก็ก็จะเป็นลิเวอร์พูลเหมือนกับคล็อปนี่แหละนะ รูเบนอโมริมยังเด่นเรื่องการบริหารคนด้วยนะครับบิวเก่ง <laughs> บิวเก่งปกป้องลูกทีมเสมอด้วยนะครับอันนี้ก็คล้ายๆคล็อปนะ ถ้าจะมีจุดที่ต่าง ก็คงเป็นเรื่องแท็กติกอโมริมเนี่ยชอบเล่นหลังสามตัว มีวิงแบ็กแต่เรื่องพวกนี้มันเปลี่ยนกันได้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะ ไปคุมทีมอีกทีมหนึ่งแท็กติกก็ก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมถูกไหม ไม่น่าจะซีเรียสนะครับ รอดูกันก่อนว่าลิเวอร์พูลจะเลือกคนนี้ชัวร์หรือเปล่า หรือว่าจะไปเอาโรแบร์โตเดแซบี้ดีนะครับ อาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลเจอไบรตันพอดีซะด้วยนะครับเดแซบี้คงถูกจับตาเป็นพิเศษละนะ นัดเจอไบรตันวันอาทิตย์ลิเวอร์พูลมีตัวเจ็บจากทีมชาติก็คือแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ ร็อบโบ้เนี่ยเจ็บข้อเท้าตอนเล่นในสกอตแลนด์อุ่นเครื่องกับไอร์แลนด์เหนือ โดนเปลี่ยนออกเลยนะ แต่เช็คข่าวล่าสุดแล้วแอนดี้โรเบอร์สัน ลงไม่ได้ในเกมเจอไบรตันนะครับได้พักอาทิตย์นี้ได้พักนะแต่ อาการไม่หนักไม่ซีเรียส ผลสแกนนั้นออกมาว่าเส้นเอ็นเนี่ยไม่มีอะไรเสียหายนะครับ นัดหน้าที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด พฤหัสที่สี่เมษายน แอนดี้โรเบอร์สันอาจจะกลับมาได้ นะอาจจะกลับมาได้หรือถ้าไม่ไหวเนี่ยก็น่าจะได้ลงในเกมเยือนแมนยูเจ็ดเมษายนนะครับ เขาพัก เป็นวัน ไม่ได้เป็นเดือน นะเพราะฉะนั้น แอนดี้โรเบอร์สันไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่ ไม่ร้าย <laughs> ของลิเวอร์พูลนะ ช่วงนี้โจโกเมสหรือคอสตาซิมิคัสเล่นแทนไปก่อนนะครับไม่มีอะไรนะตัวเจ็บลิเวอร์พูลไม่น่าวิตกนะครับ เคอร์ติสโจนส์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดิโอโกโชตาอาลิซงใกล้จะกลับมาได้ทุกคนอาลีเนี่ยรออีกไม่เกิน สองถึงสาม สัปดาห์ก็น่าจะ comeback นะครับ ลิเวอร์พูลถ้าจะมีจุดที่ต้องเครียดหน่อยก็คือเรื่องโปรแกรมแข่ง ยิบเลย ช่วงนี้เตะยิบเลยนะ ต้องเล่นเก้านัดในรอบยี่สิบแปดวันเฉลี่ยแล้วลงเตะ ทุกๆสามวัน เมษานี่คือโปรแกรมนี่คือโอ้โหแน่นเอียดเลยนะครับคล็อปต้องจัดทีมให้ดีนะครับแต่เขาเน้นไปทีละนัดแหละนะเอาที่ใกล้ตัวก่อน ก็คือนัดเจอไบรตันวันอาทิตย์นี้นะครับ ไบรตันเมื่อก่อนเป็นทีมจอมแสบของลิเวอร์พูลแต่ช่วงหลัง ไบรตันเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับออกนอกบ้านแปดนัดหลังในพรีเมียร์ลีกชนะนัดเดียว แพ้ซะห้าเกมนะกองหลังทีมชาติอังกฤษลุยส์ดังช่วงนี้ค่อนข้างจะช้าอยู่นะครับ คงจะต้านเกมรุกลิเวอร์พูลลำบาก ลิเวอร์พูลกับไบรตันสองทุ่มบ้านเรานะครับอ่า ถ้าหงชนะแซงขึ้นนำทันทีนะครับ จากนั้นมาลุ้นคู่หลัง แมนซิตี้กับอาร์เซนอลสี่ทุ่มครึ่ง เรือใบสีฟ้ากับปืนใหญ่มีปัญหาตัวเจ็บทั้งคู่นะครับ ในส่วนของซิตี้คายวอลเกอร์กับจอห์นสโตนส์เจ็บจากทีมชาติอังกฤษ ล่าสุดลงซ้อมไม่ได้ทั้งคู่นะครับเมื่อวันพฤหัสไม่ได้ซ้อมนะ มานูเอลอาคันจีก็เจ็บต้องถอนทีมชาติสวิส มาทิอุสนูเนสเจ็บเท้านะครับเล่นให้โปรตุเกสไม่ไหว ยังดีที่เควินเดบรอย กับ แจ็คกรีลิช รวมทั้งเอเดซอนผู้รักษาประตู ลงซ้อมได้ เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อวันพฤหัสเนี่ยโอเค ถ้าเดบรอยลงได้ ก็ ถือว่าซิตี้ยังเป็นซิตี้อยู่นะครับยังร้ายกาจเหมือนเดิมนะขณะที่อาร์เซนอลลุ้นบูคาโยซาก้าที่เจ็บกล้ามเนื้อต้องถอนทีมชาติอังกฤษ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็เจ็บเท้าอยู่นะครับแนวรุกปืนใหญ่ต้อง rotation แต่ช่วงนี้ไคฮาแวร์ทซ์เล่นหน้าเป้าดีนะครับเป็น false nine นะผลงานดีก็เล่นต่อ เอ่อกาเบรียลเชซุสอาจจะโดนโยกไปเล่นด้านข้าง แก้ปัญหากันไปนะครับ อาร์เซนอลร้อนแรงนะครับชนะมาแปดนัดรวดในลีก ยิงรวมสามสิบสามประตู เจอซิตี้นัดแรกฤดูกาลนี้ปืนใหญ่ก็เฉือนชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเมื่อเดือนตุลา แต่อาร์เซนอล บุกมาเยือนแมนซิตี้เก้านัดหลังสุดรวมทุกถ้วย ปืนใหญ่ไม่เคยชนะนะครับ เสมอหนึ่งแพ้แปด เสมอหนึ่งแพ้แปด สองนัดหลังที่อาร์เซนอลมาเยือนซิตี้ในลีกแพ้ สี่หนึ่ง กับ ห้าศูนย์ แพ้แบบสู้ไม่ได้แต่ปีนี้อาร์เซนอล เป็นปืนใหญ่เวอร์ชั่นใหม่นะครับ เล่นบอลดุดันเร็วมากเลย pressing ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าปีนี้ดีพอที่จะสู้กับแมนซิตี้ได้นะครับ อาทิตย์นี้กุนซือมิเคลอาร์เตต้าเนี่ยมีภารกิจที่ต้อง พิสูจน์ตัวเองนะ ถ้าอาร์เซนอลดีพอจะเป็นแชมป์ก็ต้องดีพอที่จะ บุกชนะแมนซิตี้หรืออย่างน้อย ควรจะมีคะแนนกลับบ้านนะครับ อาทิตย์นี้พรีเมียร์ลีกเร้าใจทีเดียวนะครับเข้าสู่ช่วงสิบนัดสุดท้ายแล้ว ทุกนัดและทุกแต้ม มีค่ามหาศาลนะครับโอเค เราเกาะติดสถานการณ์กันต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ